กับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ วันนี้พบกับ POWER SOLAR TEC อีกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับผม วันนี้ผมมาทำงานที่ ลานรถพ่วงทองหล่อนะครับ ผมอยู่ที่ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้เอาชุด โซลาร์เซลล์2แรงนะครับ single phase นะครับ เป็นปั๊มแฟรงกินนะครับ คือลูกค้ามีปั๊มอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูปั๊มนะครับ ก็คือลูกค้ามีปั๊มอยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ คือ ใช้น้ำนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วเปลืองไฟมากนะครับ เพื่อที่จะปลูก หญ้านะครับ เลี้ยงโคนมนะครับผม ก็เลยจะใช้กลางวันเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ใช้กลางคืนเนี่ยเป็นไฟ AC Single Phase นะครับ เพื่อที่จะ เลี้ยงปั๊มนะครับผม ก็ชุดนี้ใช้ 8 แผ่นนะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ของ POWER SOLAR TEC นะครับ ซึ่งประกอบขายอยู่แล้วในเฟซนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นโครงนะครับผม เป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม นี่ เดี๋ยวขึ้นโครงเสร็จแล้วเราก็จะยิงแผ่นกันนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ยิงแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เย็นพอดีเลยครับ ทำโครงตั้งแต่เช้า ก็เพิ่งจะได้ยิงแผ่น อันนี้ผมใช้โพลี330 วัตต์ 8 แผ่นนะครับผม ก็เดี๋ยวยิงตู้ control เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้ดูอีกทีนึงครับอ๋อลืมไป อันนี้เป็นปั๊มแฟรงกินขนาด 2 แรง single phase นะครับ กินกระแส 14 แอมป์นะครับ ตาม nameplate นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเดินเครื่องผมจะ ลงไปถ่ายตรง nameplate เครื่อง ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นปั๊ม เดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแฟรงกินเนี่ยเราก็รู้อยู่นะครับ ตัวนี้ติดมาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ มีความทนทานสูงนะครับ เป็นปั๊ม AC Single Phase ใช้ไฟบ้านทั่วไปนะครับ ซึ่งเราจะนำมาใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ โดยใช้ ตู้ control นะครับ ซึ่งใช้ได้ทั้งไฟ DC แล้วก็ AC นะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับ กลางคืนก็สูบน้ำได้นะครับ หรือว่าวันไหนฝนตกอย่างช่วงนี้นะครับ ฝนตกฟ้าครึ้มนะครับ มันไม่มีแดดนะครับ ก็ใช้ไฟ 220 โวลต์ AC เนี่ย เข้าไปจ่ายได้นะครับ ใช้งานได้ 2 ระบบนะครับผม ใครที่มีปั๊ม AC Single Phase ประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะครับ อย่าไปทิ้งนะฮะ ถ้าไม่มีใครทำก็โทรหา POWER SOLAR TEC 0623985879 ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้กันนะครับว่า ตู้ของเราเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะติดตั้งตู้ให้ดูครับ
เดียว อันเดียวแล้วก็ไอเกวัดลมอ่ะนะแล้วก็ที่เติมลมด้วย อันเดียวครับ
ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ ก็บ่ายโมงนะครับ ก็รันมาได้ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับ นี้ก็เป็นปั๊มแฟรงกิน2แรง 14 แอมป์นะครับ ตาม nameplate นี้ผมใช้แผ่น 8 แผ่นนะครับผม ตอนนี้น้ำก็นองเต็มที่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ อันนี้เป็นไซต์งานที่อำเภอชัยบาดาลครับผม เดี๋ยวดูว่า รันได้กี่เฮิร์ตซ์เจ้าของเอากุญแจไป <laughs> นี่แหละครับคือปริมาณน้ำที่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีปั๊ม AC Single Phase อยู่แล้วนะครับ ยิ่งยี่ห้อแพงๆ อย่างแฟรงกิน อีบาร่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อยากจะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยติดต่อ POWER SOLAR TEC ได้นะครับผม 062-398-5879 นะครับ อันนี้ผมใช้ 8 แผ่นนะครับผม สูบทั้งวันครับ ถ้ามีแดดครับผม อินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นแบบ ผสมไฟได้เลย คือรับได้ทั้ง AC และ DC นะครับ รับไฟได้จากแผง นะครับ รับไฟได้จากไฟ single phase ไฟบ้านทั่วไปนะครับ ก็จะสูบได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ โทรหาได้เลยนะครับผม 062-398-5879 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ